ที่เด็ด99คุณสรศักดิ์แซ่ตั้งพร้อมด้วยคุณโอมครับคุณโอม MBK ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่
แหละครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่แฟนมวยก็เรียกร้องพรสมพรแก้วกันหาและก็จะ
ระยองคุณกฤษดาก็ดูรายการนี้ไม่ขาดเลยชอบว่างั้นเถอะ555จากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ นี่แหละ
เอกนะครับได้ลุ้นรางวัลเลยครับรางวัลคนแพ้หัวใจคาทัศจัดให้ได้ไปต่อนะครับ MBK โทรไปที่ 063 965 2824 ขอขอบคุณครับ
ธงน้อยวอสังประภัยหรือธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับฟอร์มล่าสุดนี่แพ้คมปตัก อัจฉริยะไว้ที่สารคามนะครับนัดใหญ่ของท่านผู้กองรันสารคามครับส่วนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นี่ฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกขนองศึกกกรรมนาศยกที่2แหมรูปร่างช่วงชกนี่ได้กันเลยนะหมิง
อ้าว นี่แหละครับ ปวดเบาๆนี่ยังไม่ต้องไปเอาขวาสวยซุปเปอร์เล็กธงน้อยไล่ขยับ แม่ ถูกคู่เลยนะครับ
นะฮะต้อนรับทีมเยือนโอ้ขวาหลุดอีกแล้วครับโอ้
วันนี้เก่งกา1 ล้านเล็กมาเชียร์อยู่ที่มุมแข้งซ้ายคืนไปครับ
โอ้ย
จัดให้ได้ไปต่อครับ
นี่แหละครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ตามกันต่อครับคู่เอกนำรายการของเราครับต่างศึกต่างสาย
ถูกใจเอ้าซ้ายสวยจับนาคาบิดหางบิดมาเอาเทลม มาโยกถูกคู่เอาขวาเอาซ้ายไป เมื่อซ้ายคืนธงน้อยคืนเร็ว
ขวาไปธงน้อยซ้ายคืนเลยครับซุปเปอร์เล็ก ใครหยับใครหยับ เดี๋ยวใครออกก่อนใครออกก่อนนี่ครับโอ้โหซ้ายคนละซ้ายนี่นะครับแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่มีซึมนิดนึงนิดนึง
โอ้ย ไม่ได้เลยครับน้าหมิง
ไม่ โอ้ย ติด ธงน้อยติดไปติดซ้ายโอ้ตัดลำตัวโอ้ขวาอีกหมัดหนึ่งซุปเปอร์เล็กนะครับเอาไหนแล้วธงน้อยเครื่องร้อนแล้วนะครับ
แก้ในให้ได้เหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็กเพราะว่าเนี่ยธงน้อยในอาชีพอ้าวนอกกับในแต่ว่าถ้าธงน้อยเดินช้าก็อาจจะนี่ครับโดนแข้งอ้าวเอาง้างศอกวงในเอาขวางไว้ตีได้ไหมครับ
โอ้โหนอกกันนะนอกกันในปลายยก3ธงสูงแรกคนละนี่ต่อย นี่แหละครับซุปเปอร์ยกนะครับคู่เอกวันนี้ไฟแดงธงน้อยบัวสังประภัยน้ำเงินซุป
มิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎพร้อมด้วยบริษัทวันของโอมจำกัดนะครับจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม MBK โทรที่ 063 965 2824 ขอขอบพระคุณครับ
ชัดเจนแล้วครับว่าวัดกันฝีมือกับวงในนอกกับใน
ติดอีกธงน้อยติดมาถีบอ้าวซุปเปอร์เล็กขวาติด ธงน้อยโอ้โหลูกถีบลูกถีบที่โอ้ซ้ายโดนหน้าซุปเปอร์เล็กแล้วขวาอีกหมัดหนึ่ง ล็อกไว้ล็อกไว้ขวางตีธงน้อย มาต่อยขวาเข้าเอาโดนฮุกซ้ายของธงแรกคนละหมัด น้อยเตะมาซุปเปอร์เล็กต่อยขวามา นายธงน้อยเสียบไป ตีตะแคง
จังหวะฝีมือแต่ว่าตอนนี้เจ้าธงน้อยมาถึงตัวโอ้นี่ครับ เอานี่มาเอามาพอได้ครับซุปเปอร์เล็ก
ถอยไม่ได้แล้วครับต้องวัดดวงด้วยการเหวี่ยงหมัดฟันศอกแล้วครับ
แม่ธงน้อยก็ติดตลอด หายใจรดต้นคอไปเรื่อยนะครับ นายก็ขวาเอาตีไปทีหนึ่งซุปเปอร์เล็ก ธงน้อยชนอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ซุปเปอร์เล็กโดนออกอาการนะครับ ต่อยมา ธงน้อยซ้ายไปทีหนึ่ง ธงน้อยบุกเอาต่อยขวาโดนหน้าไหนแล้วตีไป ซุปเปอร์เล็กก็ตั้งเลยตอน
งานโดยคุณจิ้นเจเจเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับจรัญเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer
โอ้โหมวยยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสมรักน้อยเจอเพชรวันชัยครับคู่รองนี่ดีเซลเล็กเจอเพชรศิลามังกรเหล็ก
ครับธงน้อยนะครับว.สังประภัยชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ไปนะครับ
นี่ครับผู้ชนะของเราครับธงน้อยวอสังประภัยวันนี้ชนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แบบสนุกเลยครับแล้วก็วันนี้เวลาหมดแล้วครับเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ